เคสโรคหินปูนเต้านม รักษาอย่างไรให้หายนะครับ เคสนี้ก็มาปรึกษาผมนะครับว่าเป็น มีหินปูนอยู่ที่เต้านมนะครับพอไปตรวจกับคุณหมอมาแล้วนะครับก็ไม่อยากผ่าตัดนะฮะแต่คนไข้เองก็ ไป ไปตรวจเลือดนะครับก็พบว่ามีภาวะเลือดจางนะครับเลือดจางหรือค่อนข้างไปทางจางแล้วก็มีไขมันในเลือดสูงนะครับก็มาปรึกษานะฮะในไลฟ์นี้เรา นอกจากในเรื่องของหินปูนที่เต้านมแล้วนะครับก็ยังรวมถึงซีสต์เต้านมด้วยนะครับ มันรักษาเหมือนกันเลยนะครับท่านไหนที่อาจจะเจอเป็นก้อน ที่ เต้านมนะครับหรือเป็นเพียงแค่หินปูนที่มันกระจายอยู่ตามเต้านมของเรานะครับแน่นอนคุณผู้หญิงทุกท่านเลยนะครับพอเรา ได้ตรวจคุณหมอรายงานผลมาแบบนี้เราก็ไม่สบายใจเพราะว่าอะไร นะฮะ อาการเหล่านี้โรคเหล่านี้นะครับมันสามารถพัฒนาเป็นเนื้อร้ายได้ในอนาคต ผมมั่นใจนะครับว่าไม่มีใครสบายใจ อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับไม่นิ่งนอนใจแล้วก็อยากจะหาทางรักษาแน่นอนนะครับก็อยากให้ท่านทุกท่านนะครับตั้งใจฟังนะฮะว่ามันรักษาให้หายได้อย่างไรแล้วโรคมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับแล้วก็ไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุของโรคนั่นเองนะครับผมเองถามว่านะครับมีประสบการณ์ในรักษาเรื่องของหินปูนหินปูนที่เกิดขึ้นในเต้านมของเราเยอะไหมเยอะมากครับนะเยอะมากเลยแล้วได้ผลไหมได้ผลครับถ้าคนไข้คนนั้นให้ความร่วมมือกับผมนะครับในเรื่องของการทานยาแผนโบราณนะครับการปรับการอยู่การกินใหม่งดอาหารใส่แรงยางแค่คัดและออกกำลังกายทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆมันก็หายได้เป็นปกตินะครับ ทำไมนะครับทำไม ตัวโรคนะครับถ้าเราดูผลเลือดอย่างที่คนไข้เล่าให้ฟังนะครับก็คือ มีภาวะเลือดจางไขมันในเลือดสูงนะครับนะฮะ จากสองภาวะนี้นะฮะซึ่งเป็นภาวะต้นเหตุของโรคเลยนะครับ เมื่อใดก็ตามที่ร่างกายของเรานั้นมีภาวะเลือดค่อนข้างจางหรือเลือดจางเป็นเวลาติดต่อกัน แล้วไขมันมักจะเริ่มปริ่มสูงขึ้นมานะครับสองภาวะนี้นะถ้ามันเกิดขึ้นในกับร่างกับตัวเรานั้นเป็นเวลานานติดต่อกันมันจะส่งผลให้ภูมิในร่างกายของเรานั้นกลับมาทำลายเนื้อเยื่อและอวัยวะของเราเองนะครับในภาวะนี้ผมจะเรียกว่าภาวะร่างกายของเรานั้นมี มีภาวะเสียสมดุลนะครับถ้าตัวภูมิในร่างกายของเรานั้นนะครับนะฮะย้อนกลับมาทำลายกล้ามเนื้อและข้อต่อของเรามันจะทำให้เราปวดเมื่อยปวดตามตัวนะครับหรือผมเองจะใช้คำว่าร่างกายของเรานั้นมีแนวโน้มเป็นโรครูมาตอยด์นะครับมีแนวโน้มเป็นโรครูมาตอยด์ แต่นานไปนานไปนานไปนะครับมันก็พัฒนาเป็นโรครูมาตอยด์ได้นะครับถ้าภูมิในร่างกายของเรานั้นมาทำลายผิวหนังและระบบอวัยวะภายในของเรานะฮะผมเองก็จะใช้ว่า ร่างกายของเรานั้นมีแนวโน้มเสียที่ร่างกายของเรานั้นเสียสมดุล มีแนวโน้มเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองที่เรียกว่าโรคพุ่มพวงหรือ เอส แอล อี นะครับแต่จริงๆ ตัว โรครูมาตอยด์ เอส แอล อี ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ ส่งผลอะไรกับร่างกายของเราเมื่อภูมิในร่างกายของเรานั้นนะครับมัน มาทำลายเนื้อเยื่อและอวัยวะของเราร่างกายของเรานั้นจะเกิดการอักเสบขึ้นมานะครับจะเกิดการอักเสบทั่วร่างกายของเราขึ้นมานะฮะสิ่งที่เราสังเกตได้ก็คือเรามักจะมีไข้ต่ำๆนะครับร่างกายเกิดความร้อนแล้วก็มีไข้ต่ำๆสิ่งที่ตามมาก็คือเราจะดื่มน้ำเยอะกระหายน้ำเยอะดื่มน้ำเยอะฉี่บ่อยนะครับพอกระหายน้ำเราก็ต้องดื่มน้ำเข้าไปดื่มน้ำเข้าไปเพื่อดูดซับความร้อนก็ฉี่ออกนะครับหลายท่านเลยที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกท้องผูกก็เกิดจากน้ำ ดูดซับความร้อนก็รีบฉี่ออกระบายความร้อนออกไปน้ำไปเลี้ยงไปเลี้ยงลำไส้ใหญ่เราไม่เพียงพอมันก็เกิดการท้องผูกตามมานะครับนอกจากนั้นปวดคอบ่าไหล่นะครับเพราะว่าอะไรตัว ภูมิของเรามันทำลายกล้ามเนื้อข้อต่อของเราปวดคอบ่าไหล่ปวดหลังปวดเอวนะฮะ หลายท่านเลยที่ผมเจอเจอก็คือว่านะครับร้อนในบ่อยร้อนในบ่อยก็เพราะอะไรเมื่อไหร่ที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอดื่มน้ำไม่เพียงพอจะเกิดการร้อนในบ่อยเกิดการร้อนในปาก หรือบางทีเกิดเหงือกบวม ขึ้นมาแบบไม่ไม่รู้จะรักษายังไงก็มีนะฮะแล้วก็อาหารที่มีรสเผ็ดร้อนพริกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับโดยเฉพาะพริกเผ็ดที่เคยทานได้เมื่อก่อน แต่ตอนนี้มันทานเผ็ดได้น้อยลงน้อยลงน้อยลงนะครับมันจะเกิดการอักเสบทั่วร่างกายเลยนะฮะทั่วร่างกายเลย แล้วมันเกิดหินปูนเกิดซีสต์เต้านมของเรามาได้อย่างไรล่ะคุณหมอนะครับนะฮะ ในกลุ่มโรคแพ้ภูมิตัวเองนะครับเราจะได้ยินคำว่าตัว rheumatoid node นะครับ rheumatoid node ก็คือ บริเวณไหนที่ร่างกายเรามีการอักเสบนะครับร่างกายของเราก็จะฟอร์มไขมันก้อนเล็กขึ้นมานะครับก็ฟอร์มไขมันก็เล็กขึ้นมาถ้าฟอร์มไปเรื่อยๆเสร็จปุ๊บก็เกิดเป็นเนื้องอกอย่างที่เต้านมก็เกิดเป็นซีสต์ที่หรือเนื้องอกหรือซีสต์ที่เต้านมนะครับของเราแล้วก็จากที่ไขมันเลือดของเราสูงไปเรื่อยๆเสร็จปุ๊บเขาพัฒนาสามารถพัฒนากลายเป็นลักษณะของหินปูนได้มันก็เกิดขึ้นมา แบบนี้ขึ้นมานะครับก็เป็นที่มาของการเกิดหินปูน กับ ตัวซีสต์เต้านมของเราค่อยๆเป็นค่อยไปค่อยเป็นค่อยไปจากที่เรามีภาวะเลือดค่อนข้างจางนะครับแล้วก็ไขมันในเลือดสูงนะหรือปิ่มสูงนะครับมันเป็นมาแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วนะครับ นอกจากตัวไขมันในเลือดสูงหรือไขมันในเลือดค่อนข้างสูงเลือดค่อนข้างเลือดค่อนข้างจางแล้วนะครับ ผมเองในคลินิกนะครับรักษาคนไข้มาอย่างยาวนานนะครับก็พบว่าปัจจัยเร่งที่ทำให้ร่างกายของเราอักเสบหรือให้โรคมันกำเริบเร็วขึ้นพัฒนาไปเร็วขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนั้นก็คืออะไรบ้างครับก็คืออาหารแสลง อาหารแสลงก็อย่างเช่นปลาร้าปลาเจ้าผักดองหน่อไม้ผลไม้ดองอาหารทะเลเครื่องในไข่เห็ดเบเกอรี่ธัญพืชเป็นต้นนะครับ นะฮะอาหารแสลงนะฮะก็เป็นกฎธรรมชาติที่ Mor-A แพทย์แผนไทยนั้นไม่ได้เป็นคนกำหนดขึ้นมานะครับ Mor-A แพทย์แผนไทยครูบาอาจารย์แพทย์แผนไทยก็ไม่ได้เป็นคนกำหนดขึ้นมาแต่มันคือกฎธรรมชาติที่เราเองจะยอมรับหรือไม่ยอมรับก็ตามแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายของเราเริ่มเสียสมดุลแล้วนะครับมีภาวะแพ้ภูมิตัวเองเกิดขึ้นมาแล้วเราทานอาหารแสลงแม้แต่คำนึงเข้าไปในร่างกายของเรามันจะส่งผลให้ร่างกายของเรานั้นอักเสบภูมิในร่างกายของเราทำลายตัวเองไปเรื่อยๆร่างเกิดความร้อนขึ้นมานะครับนะครับ แล้วสิ่งที่ Mor-A ให้ทานนะครับสิ่งที่ Mor-A ให้ทานก็คือที่อาหารที่ไม่แสลงนะครับท่านใดที่อยากจดก็จดได้เลยนะครับตรงนี้นะฮะก็คือ อาหารที่ ไม่แสลงนะครับก็คือหนึ่งนะครับก็คือหมูนะครับอาหารที่เป็นกลุ่มโปรตีนนะครับก็คือหมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวหมูก็ขอให้เป็นหมูสันในหมูแดง หมูสับบ้าง หมูสามชั้นหัวหมูหางหมูไม่เอานะครับมันไขมันมันเยอะร่างกายของเราล้นอยู่แล้วนะครับอย่าเอาไขมันนี้เข้าไปนะครับส่วนเต้าหู้ก็ขอให้เป็นเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวนะครับเป็นแผ่น สีเหลืองแผ่นสีขาวหรือในแพ็คที่แช่น้ำอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตนั้น ในทางคลินิกพบว่าแสลงนะครับโดยเฉพาะก้อนสีก้อนสี่เหลี่ยมสีเหลืองสีขาวอันนั้นโดยส่วนใหญ่จะจะตกตะกอนด้วยน้ำส้มสายชูนะครับท่านใดที่มีเวลานะครับหา เต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวลำบากก็ให้ทำเต้าหู้กินเองถ้าท่านสะดวกท่านมีเวลานะครับก็ให้ตกตะกอนด้วยน้ำมะนาวแทนสามารถทำได้ไหมทำได้นะครับเราสามารถทำ เต้าหู้ทานได้โดยเฉพาะคนที่เป็น เป็นเจเป็นมังสวิรัตินะครับนะพวกนี้ทานได้นะฮะนะครับ ส่วนผักผักที่ทานได้ก็คือผักกาดขาวผักคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วฝักยาวผักชีนะฮะ นะครับผักที่เราทานได้คือผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วฝักยาวผักชีนะกวางตุ้งก็เป็นต้นกวางตุ้งต้นโตคะน้าต้นโตนะครับ โปรตีนที่ผมพูดมาเมื่อกี้นี้นะครับให้ทานในสัดส่วน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนผักนะครับ ให้ทานในสัดส่วน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะปรุงด้วยเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองนะครับเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลือง นะฮะ แล้วนะครับผลไม้ที่ทานได้ก็คือแอปเปิลกับฝรั่งทาน สองถึงสาม ชิ้นพอล้างปากนะครับในสไตล์ของ Mor-A แพทย์แผนไทยนั้นผมเองเน้นให้คนไข้เน้นทานกับข้าวเป็นหลักหิวกินอิ่มหยุดไม่อด แต่ข้าวนะครับขอให้ทานข้าวสวยสองช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้องข้าวสวยคือข้าวขาวเรานี่แหละครับนะฮะ เราทานนิดเดียวนะครับสองช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้องหรือบางคนบางท่านนะครับอาจจะไม่ต้องทานได้ไหมคุณหมอได้นะครับเน้นทานกับข้าวเป็นหลักถ้าเรา รู้สึกว่าเราทำได้อยู่ได้นะครับส่วนไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องผมเองพบว่าในทางคลินิกนั้นมันแสลงเร่งการอักเสบนะครับท่านบอกว่าผู้รู้ออกจะบอกว่าดีนะครับก็เคารพท่านแต่ ที่ผมเจอเจอในคลินิกผมเจอแบบนี้นะครับว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องนั้นแสลงนะครับแสลง นะตัวอาหารแสลงเองนะครับนะลืมบอกไปนะครับว่าตัวอาหารแสลงเองนะ คุณผู้หญิงนะครับถ้าคุณผู้หญิงอยู่คนเดียวนะครับในเรื่องของการมีครอบครัวนะครับเรื่องของเพศสัมพันธ์ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะ แต่ท่านใดที่แต่งงานแล้วมีแฟนมีสามีนะครับการมีเพศสัมพันธ์กันนั้นเป็นเรื่องปกติวิสัยของ ปุถุชนธรรมดานะครับไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร แต่ท่านทราบไหมครับว่า เวลาที่เราหลับนอนกับแฟนกับสามีของเรานะครับตัวสารคัดหลั่งพวกสารตัวคัดหลั่งน้ำเชื่อมต่างนะครับ ที่เข้าไปสู่ช่องคลอดของคุณผู้หญิงของเรานะครับ ช่องคลอดของคุณผู้หญิงของเราก็จะเก็บกักไว้แล้วก็ดูดซึมดูดซับเข้าไปใช้นะครับก็เลยทำให้คุณผู้หญิงนั้นได้รับอาหารแสลงสองทางก็คือจากที่เราทานเองทุกวันนะครับแล้วก็จากคุณสามีจากแฟนของเราในเคสแบบนี้นะครับผมเองก็แนะนำให้คนไข้นั้นสวมถุงยางอนามัยนะครับเพื่อ ป้องกันอาหารแสลงจากแฟนจากสามีของเรานั่นเองนะครับ นอกจากในเรื่องของอาหารแสลงเป็นตัวการสำคัญที่เร่งการอักเสบในร่างกายของเราแล้วนะครับ นักวิทยาศาสตร์ก็พบว่ากลุ่มโรคแพ้ภูมิตัวเองนะฮะ ร่างกายของเราเมื่อได้รับเชื้อไวรัสและแบคทีเรียเมื่อเข้าเชื้อเหล่านี้เข้าไปสู่ในร่างกายของเราเชื้อเหล่านี้ก็จะสร้างสารพิษขึ้นมาสารพิษเหล่านั้นก็จะไปกระตุ้นภูมิในร่างกายของเราให้ให้ทำงานผิดเพี้ยนมากขึ้นมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะ สี่ห้าปีที่ผ่านมานะครับก็มีการระบาดของไวรัสทั่วโลกเลยนะครับทำให้คนไทยของเราและก็ หลายๆท่านนะครับก็ต้องติดเชื้อไวรัสโดยตรงถ้าไม่ติดเชื้อไวรัสโดยปกตินะครับก็ ต้องได้รับไวรัสทางการแพทย์สองครั้งสามครั้งแต่ส่วนใหญ่จะบัน สามสี่ ครั้งหรือห้าครั้งนะครับหลายท่านบอกว่าพอหลังจากนั้นนะครับเราได้รับเชื้อไวรัสแบคทีเรียเข้าไปนะครับมาทำให้ร่างกายของเรานั้นอ่อนแอลงแล้วโรคมันเกิดขึ้นมากขึ้นมากขึ้นถามว่ามีผลไหมคุณหมอมีผลนะครับมีผลนะเพราะอะไรภูมิของเรานั้นมันถูกกระตุ้นมากขึ้นนะครับให้เกิด กลุ่มโรคแพ้ภูมิตัวเอง มากขึ้นนะครับแต่ก็ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเลยนะครับ นะฮะ แล้วนะครับแล้วแนวทางของ Mor-A นะครับจะรักษาอย่างไรให้มันหายโดยที่เราไม่ต้องผ่าตัดนะครับแน่นอนนะครับว่าผมเองนั้นมียาแพทย์แผนไทยนะครับก็คือยาชุดแรกก็เป็นยาชุดที่จะไปหยุดการอักเสบในร่างกายของเรานะครับเรียกว่ายาชุดปรับสมดุลนะครับใช้เวลา กับยาชุดนี้นะครับประมาณสามสิบห้าวันถึงสี่สิบวันนะเราก็ทานยาไปนะครับทานยาไป นะฮะการอักเสบในร่างกายของเราก็จะเริ่มค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะครับดีขึ้นนะฮะนะครับหลังจากนั้นนะครับนอกนอกจากเราทานยาแผนโบราณแล้วนะยาชุดปรับสมดุลหมดไปเสร็จปุ๊บเราก็ทานยาชุดฟื้นฟูต่อไปเรื่อยๆนะครับ ร่างกายของเราก็จะค่อยๆแข็งแรงขึ้นนะฮะ ในส่วนของยานะครับ ประการที่สองนะครับที่สำคัญมากๆเลยที่ เรา ที่เป็นหัวใจสำคัญในการรักษาก็คือเรื่องของการปรับการอยู่การกินใหม่นะครับก็กินแบบไหนล่ะคุณหมอก็คือกินโปรตีนที่ไม่แสลง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผักที่ไม่แสลง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปรุงด้วยเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองนะแล้วหลักการก็คือเน้นทานกับข้าวเป็นหลักข้าวทานน้อยๆนะครับกับผลไม้นะฮะแล้วก็ทานแบบนี้แล้วก็อะไรที่เป็นอาหารแสลงก็คืออาหารที่นอกเหนือจากที่หมออนุญาตให้ทานนั้นมันจะเป็นอาหารแสลงหรือไปกระตุ้นการอักเสบเราก็งดซะนะงดซะแล้วเราก็ออกกำลังกายนะครับออกกำลังกายนะฮะมันจะทำให้ ร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นแล้วก็โรคมันค่อยๆหายนะฮะมันหายได้อย่างไรล่ะคุณหมอนะครับนอกจากเรื่องของยาแล้วนะฮะการที่เรา มาปรับกันอยู่กันกินใหม่นะครับ Mor-A นั้นให้คนไข้เน้นทานกับข้าวที่เป็นโปรตีนที่ไม่แสลง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ พอเราทานอาหารเหล่านี้เข้าไปกลุ่มโปรตีนเข้าไปเสร็จปุ๊บร่างกายของเราก็จะย่อยๆพอย่อยเสร็จปุ๊บได้กรดอะมิโนขึ้นมานะครับได้กรดอะมิโนขึ้นมานะฮะส่วนผักเขาจะให้ตัววิตามินและไฟเบอร์นะ วิตามินและไฟเบอร์วิตามินเหล่านั้นเราจะเรียกว่า cofactor นะครับร่างกายของเราก็จะเอาตัวกรดอะมิโนรวมกับตัว cofactor แล้วก็มีเอนไซม์ในร่างกายของเราทำงานร่างกายของเราก็สังเคราะห์สายโปรตีนขึ้นมาโปรตีนเหล่านั้นสายโปรตีนเหล่านั้นก็จะกลายเป็นฮอร์โมนเม็ดเลือดภูมิคุ้มกันรวมถึงตัวกล้ามเนื้อส่วนต่างๆในร่างกายของเราที่โปรตีนทำหน้าที่ขึ้นนะครับเราทานแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจากที่เรามีภาวะเลือดจางที่เป็น ต้นเหตุสาเหตุของโรคนี้นะครับความเข้มเลือดของเราจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นหน้าตาผิวพรรณก็จะเริ่มแดงมีน้ำมีนวลขึ้นสีชมพูขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับเวลาที่เราไปเจาะเลือดหาความเข้มเลือดนะครับปริมาณความเข้มเลือดมันก็จะเห็นผลแตกต่างกับตอนที่ เราไม่ได้ทานอาหารแบบนี้จะเริ่มเห็นชัดขึ้นมานะครับนะฮะ นอกจากนั้นนะครับ สิ่งที่ Mor-A แนะนำให้ก็คืออะไรบ้างครับก็คือว่าตกข้าวแป้งน้ำตาลนะครับข้าว ก็ให้ทานข้าวสวยสองช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้องนะครับพวก กล้วยพวกข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วก็งดอยู่แล้วนะให้ Mor-A ให้งดนะครับกล้วยสับปะรดมะละกอฟักทองเผือกมันข้าวโพดเบเกอรี่ลูกเดือยรวมถึงธัญพืชนะครับต่างๆนะแล้วก็งดไปนะครับพวกนี้ มันโดยส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะที่ให้แป้งน้ำตาลค่อนข้างสูงส่วนธัญพืชนั้นให้ไขมันค่อนข้างสูงถ้าเราไปดูในสัดส่วนที่ ในถั่วแต่ละตัวแต่ละตัวเราจะรู้ว่าสัดส่วนไขมันค่อนข้างสูงเทียบกับโปรตีนกับแป้งนะครับปริมาณแป้งนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวธัญพืชเขาจะมีฤทธิ์เป็นมันร้อนนะครับมันร้อนนะฮะความร้อนหรือฤทธิ์ของทางยาของธัญพืชความร้อนของมันนะครับมันจะไปกระตุ้นให้ร่างกายของเราอักเสบมากขึ้นมากขึ้นเราก็ควรจะงดนะครับ นะงดนะฮะ ทำไม Mor-A นั้นให้คนไข้เน้นทานแป้งน้ำตาลน้อยๆนะครับก็เพราะอะไรนะฮะถ้าเรา ไปศึกษานะครับเรื่องของชีวเคมีในร่างกายของเราตั้งแต่ อาหารต่างๆที่เราทานเข้าไปไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรตนะครับโปรตีนพวกไขมันนะครับสามสารอาหารเหล่านี้เป็นสารอาหารที่ให้พลังงานกับร่างกายของเราพอเราทานเข้าไปปุ๊บนะฮะร่างกายของเราก็จะย่อยย่อยย่อยพอย่อยเสร็จปุ๊บก็ได้พลังงานออกมาพลังงานเหล่านั้นก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราการเดินการเหินการวิ่งการทำงานทุกอย่างนะครับใช้พลังงานจากอาหารที่เราทานเข้าไป แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราใช้พลังงานเหล่านั้นไม่หมดนะครับร่างกายของเรานั้นจะเอา พลังงาน เหล่านั้นกลายไปเป็นอยู่ในรูปของพลังงานสำรองเก็บสะสมไว้ในรูปของไขมันนะครับไขมันเหล่านั้นก็แทรกอยู่ตามกล้ามเนื้ออยู่ในหลอดเลือดอยู่ทุกส่วนของร่างกายนะครับมันอยู่ในหลอดเลือดก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับหรือทุกตามอวัยวะต่างๆนั้นก็จะมีไขมันที่เป็นส่วนเกินนั้นค่อยๆแทรกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยเลยแบบนั้นเลยนะครับก็เป็นที่มาของรูมาตอยโนดเกิดเป็นเนื้องอกเป็นซิสตรงนั้นตรงนี้พัฒนาไปเป็นหินปูนในอวัยวะตรงนั้นตรงนี้นะครับก็คือเกิดจากปริมาณไขมันในร่างกายที่ของเราเริ่มปิ่มสูงหรือสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับร่างกายของเราเปลี่ยนไปเพราะมันเกิดจากตัวรูมาตอยโนดนั่นเองนะครับ นะฮะ แล้วนะครับแล้วทำไม Mor-A เน้นให้ทานโปรตีนกับผักล่ะคุณหมอนะครับโปรตีนกับผักนะฮะนะครับเพราะอะไรนะฮะถ้าเรา ไปดูในเรื่องของชีวเคมีในเรื่องของ ลำดับการเผาผลาญสารอาหารในร่างกายของเรานะครับ สารอาหารรูปแรกที่ร่างกายของเรานั้นเอามาเผาผลาญเป็นพลังงานก็คือนะครับแป้งน้ำตาลหรือคาร์โบไฮเดรตรูปที่สองก็คือโปรตีนรูปที่สามคือ รูปที่ ระดับที่หนึ่งก็คือแป้งน้ำตาลระดับที่สองคือโปรตีนระดับที่สามคือตัวไขมันนะครับ การที่นะครับเราทานแป้งน้ำตาลน้อยๆทานไขมันน้อยๆน้อยๆนะครับมันก็ทำให้ร่างกายของเรานั้นขาดแป้งน้ำตาลนะครับนะจริงๆขาดโดย สิ้นเชิงไหมไม่นะครับมันก็มีแต่ว่าปริมาณแป้งน้ำตาลของเราเริ่มน้อยลงนะครับ ร่างกายของเรานั้นก็จะเอาสารอาหารรูปที่สองระดับที่สองมาเผาผลาญเป็นพลังงานก็คือโปรตีน โปรตีนนะฮะแต่โปรตีนในร่างกายของเรานั้นก็คือกล้ามเนื้อฮอร์โมนระบบเลือดภูมิคุ้มกันต่างๆนะครับร่างกายของเรานั้นจะสงวนโปรตีนลำดับที่สองเอาไว้ก่อนนะครับร่างกายของเรานั้นจะข้ามมาเอาตัว สารอาหารลำดับที่สามมาเผาผลาญเป็นพลังงานก็คือตัวไขมันนั่นเองนะครับไขมันที่อยู่ตามหลอดเลือดของเรานะครับก็ถูกดึงเอามาเผาผลาญไขมันที่อยู่ในเซลล์ตับอยู่ในเต้านมของเราที่เจอปัญหานะครับมันจะถูกดึงก็ค่อยดึงออกมาเผาผลาญเป็นพลังงานดึงออกมานะครับความ ปริมาณไขมันเราก็จะค่อยๆลดลงลดลงลดลงแต่ความเข้มเลือดของเรานั้นจะค่อยๆเพิ่มเพิ่มขึ้นมันจะถ้าเป็นสมการคณิตศาสตร์คือมันจะผกผันกันนะครับเมื่อไหร่ที่ไขมันเราลดลงเริ่มลดลงเสร็จปุ๊บก็ ความเข้มเลือดของเราก็จะค่อยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือเราออกกำลังกายนะครับการออกกำลังกายทั้งตัว cardio นะครับให้หัวใจของเราเต้นมากกว่าสามสิบนาทีขึ้นไปเราก็ใช้ weight training การยกน้ำหนักการใช้ดัมเบล ทำการบริหารร่างกายนะครับก็ทำให้ตัวร่างกายของเรานั้นได้ใช้พลังงานเผาผลาญเป็นพลังงานร่างกายของเราก็จะแข็งแรงขึ้นในขณะเดียวกันไขมันเลือดของเราก็จะเริ่มลดลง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 นะครับความเข้มเลือดก็เพิ่มขึ้นไขมัน ต่อไปนะครับเวลาที่เราไปตรวจปริมาณไขมันไขมันก็จะค่อยลดลงตามแล้วมันจะส่งผลให้ซีสต์ที่เต้านมของเรารวมถึงหินปูนที่อยู่ใน เต้านมของเรานั้นมันจะ จะถูกดึงออกมาค่อยๆดึงออกมานะครับสลายตัวออกมาอีกทีหนึ่งนะครับค่อยๆสลายตัว ออกมาลดขนาดลงลดปริมาณลงไปเรื่อยๆนะครับจนเป็นปกติโดยที่เราไม่ต้องผ่าตัดและเป็นวิธีที่ปลอดภัยนะครับปลอดภัยนะฮะถามบอกว่าวิธีการนี้นะครับได้ผลเร็วไหมคุณหมอนะครับได้ผลเร็วนะครับแต่ก็ขึ้นกับวินัยของคนไข้นะครับยาแผนโบราณนะครับเราก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่ายาแผนโบราณนะฮะตัวยาในสมุนไพรที่เยอะแยะมากมายเลยนะครับมีส่วนในเรื่องของการจัดการในเรื่องของเซลล์ที่เป็นเนื้องอกเนี่ยเซลล์เนื้อร้ายนะครับสมุนไพรก็ทำหน้าที่ไป นะส่วนตัวคนไข้ก็มีหน้าที่ในการปรับกันอยู่กันกินใหม่งดอาหารแสดงอย่างเคร่งครัดและออกกำลังกายเราทำแบบนี้ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเราจะแข็งแรงขึ้นโรคภัยไข้เจ็บอื่นๆการอักเสบในร่างกายของเราลดลงนะครับหน้าตาผิวพรรณเราเริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะฮะในที่สุดเราไม่ต้องไปผ่าตัดเลยนะครับแบบนี้ดีไหมครับ นะฮะแบบนี้ดีไหมนะครับผมเองก็เชื่อว่าทุกคนต้องการแบบนี้แน่นอนนะแต่ว่าก็ขึ้นกับทุกท่านนะครับว่าจะดูแลตัวเองยังไงนะครับจะมีวินัยใส่ใจ ตัวเองขนาดไหนนะครับท่านใดที่ยังไม่พร้อมในเรื่องยานะครับมันก็เป็นค่าใช้จ่ายหมอก็เข้าใจนะครับท่านไหนที่ยังไม่พร้อมเรื่องยานะฮะเราก็ไปปรับกันอยู่กันกินใหม่กินเฉพาะที่หมอบอกนะครับงดอาหารแสดงอย่างเคร่งครัดออกกำลังกาย นะฮะแล้วก็ คนไหนที่มีแฟนมีสามีนะครับก็แนะนำให้สวมถุงยางอนามัยแล้วก็ทำไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับนะฮะ ตัวซีสต์เองมันก็จะลดขนาดลงนะครับหินปูนมันก็จะค่อยสลายไปนะครับแบบที่เราต้องการนะครับ ก็อยากจะฝากทุกท่านไว้นะครับว่านะฮะโรคที่มันเกิดขึ้นกับร่างกายของเรา นั้นนะครับมันมีทางรักษาให้หายได้นะครับนะฮะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมท่านใดที่รับชมผ่านช่อง YouTube ของ Mor-A แพทย์แผนไทยผมเองก็ฝากท่านช่วยกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือทาง Facebook Mor-A แพทย์แผนไทยนะครับหรือช่องทางอื่นๆนะฮะผมเองก็ฝากท่านช่วยกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานนะครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับทุกกับทุกทุกทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ